Social ทั้งหมดเราซักละเอียดนะครับ อันนี้เป็นแบบเริ่มต้นเนาะคนไข้ทำงานอะไรเกษียณอะไรรายได้เท่าไหร่หารายได้ครอบครัวหรือไม่นะครับ ยาปัจจุบันที่คนไข้ทานนะครับ ยา heart failure ยาอื่นๆ device นะครับ ปัจจุบันเป็น outpatient หรือ inpatient advanced treatment ปัจจุบัน on อะไรอยู่บ้าง ถ้า ไอ พี ดี ก็จะเยอะหน่อยนะครับ แถวๆนี้ทางทีม psychosocial ก็จะ identify primary caregiver ออกมานะครับ ว่าคนที่เป็นคนดูแลหลักคือใคร จะเริ่มรายงานว่าบ้านเป็นยังไง บ้านเป็นยังไงจริง ๆ นะครับ คือ social worker จะมีทีมที่ส่งไปเยี่ยมบ้านได้จากเป็นเป็นเครือข่ายทั้งประเทศ ผมเข้าใจว่าของของวิชาชีพเขานะครับ ทางทางทีมเราเนี่ยเวลาประชุมอันเนี้ยคนไข้ไม่ต้องมานะครับ ผมเคยเห็นของบางทีม เช่นทีม kidney เนี่ยให้ให้คนไข้กับกับ primary caregiver มาสัมภาษณ์ด้วยนะครับ ถัดไปเป็นตรวจร่างกายนะครับ ความดันส่วนสูงน้ำหนัก chest circumference นะครับ แล้วก็ผลจากการตรวจแลบทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้นะครับ อาจารย์ คนเนี้ยเอาจริง ๆก็คือ อ่าอาการยังไม่เยอะ แต่แย่ลงจากเดิมอย่างมาก และอยู่และ creatinine ก็ขึ้นไม่ทราบสาเหตุ ถ้าใครย้อนไปดูไอ I need help ข้อจำอ่ะ ข้อข้อเนี้ยก็เป็นหนึ่งในข้อที่กังวล โอ พี ดี เอ็น ที โปร บี เอ็น พี สามพัน นะครับ มี ซี เอ เอ มี พี เอส เอ ตรงนี้ stool occult blood ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนะครับ อี เค จี Echo เนาะ เอ็ม อาร์ เป็น severe เอ่อ อี เอฟ สิบสาม นะครับ Right heart cath ตามแสดงนะครับ อาร์ เอ ยังดี Wedge สิบหก นะครับ Cardiac Index สองจุดสาม นะครับ Peak วี โอ ทู ได้ สิบเจ็ด นะครับ ก็ยังเป็นกลุ่มที่อาการค่อนข้างดีจริง ๆ นะครับ พี อาร์ เอ ศูนย์ กับ ศูนย์ Serology อยู่ทั้งหมดตามนี้นะครับ คนไทยส่วนใหญ่ก็จะ ซี เอ็ม วี เคยจะเคย expose อยู่แล้วนะครับ มีภูมิ Hep B E B V positive แลบทั้งหมดที่ทำไปทั้งหมดนี่พยาบาล coordinator เป็นคนกรอกนะครับ โดยมีคุณหมอ fellow ช่วยช่วยดูนะครับ แล้วก็มีโน้ตจากทุกสหสาขาว่าเสี่ยงเรื่องอะไรบ้าง ทางทาง psychi ปัจจุบันที่จุฬาเขาจะใช้สกอร์นี่นะครับ SIPAT เป็นเป็น questionnaire ให้คนไข้โดนเราสัมภาษณ์ เราก็จะเริ่มคุยกันว่าเขาหนักพอไหมนะครับเขาดูไม่ค่อยหนักเนาะเขานอนโรงพยาบาลล่าสุดเมื่อไหร่นะครับ เราก็กลับไปดูได้ คนนี้นอนโรงพยาบาลล่าสุด ในในหนึ่งปีเนี่ยไม่เคยนอนเลย ได้คุ้มเสียไหมทำ transplant ตอนนี้ ไปทำ เอ็ม วี อาร์ surgery ดีไหม เราเลือก alternative treatment ให้คนไข้ ยาปรับหมดหรือยังดีกว่านี้ได้ไหม pacemaker ทั้งหมด optimize หรือยังนะครับ แล้วที่ประชุมเนี่ยซึ่งมีสหสาขาทั้งหมดเนี่ยนะครับ เราก็จะได้ข้อสรุปออกมา คนนี้ก็ก็borderline นะ แต่ว่าหลายๆคนก็สรุปว่ามีหลาย ๆ อย่างดูแย่ลงในช่วงหนึ่งปีนะครับ พยายามปรับยาต่อไปนะครับ แล้วก็พิจารณา repeat echo เอ็น ที โปร บี เอ็น พี หรือ ซี พี เอ็กซ์ นะครับ แล้วเราก็จะตัดสินใจว่าวันเนี้ยจะ list ไหม หรือว่าจะรอไปทำทั้งหมดนี้แล้วกลับมา present ใหม่นะครับ พอดีเนี่ยหลังจากประชุมกันแล้วทุกคนเอาคนนี้เป็น active listing เนาะ active listing ก็จะส่งไปให้กาชาดขอเป็นผู้รับอวัยวะนะครับ ก็เท่านี้นะครับเป็นเป็นตัวอย่างของ evaluation ของของที่จุฬาผมก็อาจารย์สริญญานะครับ ที่คิดว่าทางเชียงใหม่เนี่ย คือพร้อมยิ่งกว่าพร้อมนะครับ อาจารย์อันนี้ไม่ได้เตรียมกันมานะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่าพวกคุณพร้อมแล้วครับ มันพร้อมที่สุดไม่ได้ครับ ผมบอกผมบอกท่านผู้อำนวยการบอกอาจารย์ทุกท่านนะครับ คือยิ่งอาจารย์ออมมาจากต่างประเทศเนี่ย อาจจะคิดว่ามันขาดหลายอย่างมาก แต่แต่ของเราเนี่ยบางทีมันต้อง learning by doing เนาะแต่ก็ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีอะไรเลย ก็ต้องเตรียมเยอะที่สุดที่เป็นไปได้ แล้วก็แก้ปัญหาหน้างานอีกที ก็ยินดีช่วยนะครับ อาจารย์เราเราเราช่วยขนาดนั้นจริงๆนะครับ หมายถึงว่าถ้าอาจารย์ทำ transplant เคสแรกเมื่อไหร่เนี่ยมันรับอวัยวะตอนกลางคืนนะ อาจารย์โทรหาผมเลยนะครับ แล้วเราจะขึ้นเครื่องบินไป flight เช้าไปลาวเคสแรกด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้ขอบพระคุณอาจารย์มากครับเราให้อาจารย์นะครับครับกับพวกเราก็ผมว่าพวกเราฟังอาจารย์อาจารย์กระราอาจารย์กรีนแล้วก็จะเห็นว่าอาจารย์มีมุมมองที่ครบทุกมิตินะฮะจะเป็น very holistic นะฮะด็อกเตอร์เลยนะครับจะว่าความก่อนที่เราจะ transplant นี่มาตรฐานการดูแลของ heart failure เราก็คงจะต้อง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 เข้มข้นเนาะต้องดีแล้วก็มี alternative treatment ต่างๆ ให้คนไข้ option ต่างๆ การตัดสินใจว่าคนไข้คนไหน not too healthy not too sick นี่ก็ดูจะไม่ใช่เรื่องง่ายนักแล้วต้องใช้ committee เนาะต้องใช้คนหลาย ๆ คนมาช่วยกันตัดสินนะฮะต้องมีปัจจัยในการประเมินในทุกมิติเลยเนาะไม่ใช่ทางเฉพาะ biological แต่ว่าทาง psychosocial economics นะฮะแล้วก็คือใช้ทั้ง science ทั้ง art ทุกอย่างเนาะเป็น team decision นะฮะก็เขียนว่าเป็นเรื่องซึ่ง sophisticate มากนะครับ เป็นศาสตร์อันหนึงเลยที่ที่สำคัญ ต่อไปสุดท้ายนะครับ ก็คงเราจะมาฟังเกี่ยวกับเรื่องของ heart allocation ให้พวกเราครับว่าการทำ heart allocation เนี่ยระบบเป็นยังไงนะครับ ขอเรียนเชิญอาจารย์สุภานีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะอาจารย์เอ่ออาจารย์เห็นสไลด์เต็มหน้าจอไหมคะ
หน้าจอครับครับ แต่ยังไม่เห็นหน้าอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์ อ่ะอ่ะยังไม่เห็น
อาจารย์อาจารย์เปิดกล้อง
เอ๊ะ เปิดเปิดแล้วนะคะ
นะฮะ
เห็นไหมเอ่ย
ในในซูมเห็นค่ะอาจารย์
อ่า อ๋อตอนนี้เป็น
เอ๊ะอาจารย์ออมเข้าซูมสองเครื่องป่ะครับ
เข้าซูมสองสั่งเครื่องใช่ค่ะใช่ค่ะโทษทีค่ะพอดีพอดีใช้ใช้ไมค์
อาจารย์อาจารย์เปิดเปิดซูมเปิดกล้อง เปิดกล้องผิดเครื่อง
ใช้ไมค์จากอันนึงแบบนี้ได้
แต่ได้ยินเสียงใช่ไหมคะถ้าได้ยินเสียงไม่เป็นไรมั้ง
เสียงชัดอ่าได้เห็นแล้วเห็นหน้าแล้วครับครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
ก็สวัสดีอาจารย์ แล้วก็สวัสดีทางทีมเชียงใหม่อาจารย์ทุกท่านอีกครั้งนะคะ ก็เรื่องถัดไปวันนี้จะเป็นเรื่องของ Heart เอ่อ allocation system นะคะ ก็คือการ allocate หัวใจนะคะ ให้กับเอ่อผู้รอรับบริจาคนะคะ ซึ่งวันนี้ก็คงจะพูดถึงคอนเซปต์คร่าวๆนะคะ จะได้เห็นจะได้พอเห็นภาพแบบเอ่อ เอ่อแนวแนวทางนะคะว่าเรามีแนวคิดยังไงไม่ใช่เรานะคะ <laughs> เขามีแนวคิดยังไงนะคะ ในการจัดการ allocate หัวใจไปให้ผู้รอรับบริจาคนะคะ แล้วก็จะโชว์ถึง การ allocate heart ของประเทศไทยณปัจจุบันนะคะ ก็เริ่มต้นก่อนนะคะ ก็คือ การที่อวัยวะมันมีจำกัดนะคะ แล้วก็ในช่วงระยะเวลาหนึ่งหนึ่งอ่ะมันมีคนรออวัยวะมันมากกว่านั้น เพราะฉะนั้นมันต้องมีวิธีการที่จะส่งอวัยวะไปให้บุคคลที่เหมาะสมนะคะ คือถ้าถ้ามันถ้ามันมีคนรอแค่คนเดียวมันก็ไม่ต้องมีระบบนี้ถูกไหมคะ แต่ว่ามันมีคนรอมากกว่าหนึ่ง มันก็เลยต้องมีระบบการจัดสรรว่าจะจัดสรรไปให้ใครนะคะ ซึ่งการจะจัดสรรไปให้ใครเนี่ยมันก็มีมี principle หลักๆเนี่ยประมาณสักสามข้อด้วยกันนะคะ ก็คือมันมันไม่ไม่ใช่แค่ว่าส่งไปให้คนที่หนักสุดก่อน หรือว่าคนที่ จะเอ่อ อยู่ใกล้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีหลักการคร่าวๆนะคะ ประมาณสามข้อด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือแน่นอนว่าหนักสุดอาจจะได้ก่อนนะคะ เป็น the sickest first หรือเปล่านะคะ ก็คือ prioritization นะคะ แต่ว่าแน่นอนเราก็ต้องระมัดระวังว่าคนที่หนักที่สุดเนี่ย ก็อาจจะทำให้ outcome ที่ไม่ดีนะคะ outcome ที่ทำก็อาจจะไม่ดีมากนัก แล้วก็อาจจะทำให้คนที่รออยู่ที่ที่เหมือนจะหนักน้อยกว่า เขาต้องรอนานขึ้น แล้วเขาก็กลายเป็นจะหนักลงหรือเปล่า ก็จะ compromise ว่า หนึ่งก็คืออ่านหนักสุดได้ก่อนไหมนะคะสองก็คือ ให้อวัยวะนั้นได้ประโยชน์สูงที่สุดกับคนจำนวนมากที่สุดนะคะเอาเออหัวใจดวงหนึ่งก็คงให้ได้แค่คนเดียวนะคะ แต่อาจจะเช่นไตก็แบ่งครึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะสองข้างเนี่ยนะคะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยก็มองได้หลายมุมอีกเหมือนกัน ได้ประโยชน์สูงสุดหมายถึงชีวิตที่ได้เพิ่มขึ้นมา หรือว่าต้องมองเรื่อง quality of life ด้วยนะคะ เช่นมันเหมือนกันไหมในการที่อวัยวะให้คนที่อายุ เจ็ดสิบ extend ได้ สิบ ปีไปเป็น แปดสิบ กับอีกคนหนึ่งที่อายุ สามสิบ extend สิบ ปีเหมือนกันได้ไปที่ สี่สิบ อันนี้เหมือนกันไหมนะคะ อันที่สามก็คือความเท่าเทียมนะคะ ความเท่าเทียมหรือว่าความเสมอภาคในแง่ของ benefit ที่จะได้นะคะ ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าหลักการเนี่ยถ้าถ้าจะให้ได้เท่าเทียมกันเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบแนวลอตเตอรี่เลยหรือเปล่าแบบสุ่มสุ่มเลยก็คือทุกคนแบบเท่าเทียมกัน แต่ว่าณปัจจุบันที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยก็อาจจะเป็น first come first serve ใครใครมีการ ขึ้นทะเบียนรอรับก่อนก็ได้ก่อน แต่ว่าต้องมีการจัดกลุ่ม เช่นในแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ risk ของแต่ละกลุ่มเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เราค่อยไป first come first serve ในแต่ละกลุ่มนะคะอันนั้นเห็นว่ามันก็มีหลักการหลายรูปแบบนะคะ ในการที่จะ allocate ว่าหัวใจดวงหนึ่งจะส่งไปให้ใครนะคะ ซึ่งมันก็เข้ากันกับหลักการของการ allocate limited resource ทั้งหลายนะคะ ซึ่งก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตยกตัวอย่างของทางอเมริกาให้ดูนิดนึงก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนวโน้มประเทศไทยเนี่ยมันมีปัญหาของการ allocate อยู่บ้างเดี๋ยวจะพูดถึงนะคะ ซึ่งแนวโน้มอาจจะเปลี่ยนในอนาคตอันใกล้ ซึ่งจะล้อไปกับฝั่งอเมริกาซึ่งก็เลยพูดขอพูดอันนี้ด้วยนะคะ เพราะแนวโน้มน่าจะได้เปลี่ยนไปใกล้เคียงกับฝั่งอเมริกานะคะเอ่ออันนี้ให้เห็นไทม์ไลน์นิดนึงว่า ตอนที่ทำ transplant เนี่ยของอเมริกาเนี่ยทำครั้งแรกปี หกแปด นะคะ แล้วก็มีการจัดตั้งองค์กรนะคะ ที่ชื่อว่า UNOS เนี่ยนะคะ ก็คือ United Network for Organ Sharing ก็คือเป็นองค์กรที่มีหน้าที่ในการ allocate นี่แหละนะคะ จัดตั้งในปี เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ มันจะเห็นว่าช่วงมันก็มี gap นะคะ ในช่วงแรก demand supply มันไม่ mismatch นะคะองค์กรมันก็จัดตั้งเถิบมาช่วงหลังๆนะคะ แล้วก็มี system ถัดมี system allocation เนี่ยในปี แปดแปด นะคะ แล้วเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงการลำดับขั้นของผู้ที่จะรอรับหัวใจมาเป็นระยะนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้เห็นก็คือ ตอนที่เขาทำปี แปดแปด มันก็มีหนึ่งเซตนะคะ แต่ไม่ได้เอามา แล้วก็มีของปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แล้วก็เพิ่งทำการเปลี่ยนล่าสุดในปี สองพันสิบแปด นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูก็คือเขาทำการแบ่ง status คนไข้นะคะ เป็นลำดับขั้นนะคะ ว่าใครหนักหรือเบากว่ากันนะคะ โดยจะเห็นว่าในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เนี่ยลำดับขั้นเนี่ยมีทั้งหมดแค่ สาม ลำดับขั้นนะคะ แบ่งเป็น หนึ่ง เอ หนึ่ง บี แล้วก็ สอง นะคะ จะเห็นว่ามันมีความค่อนข้างเหลื่อมล้ำเยอะ เพราะในแต่ละขั้นเนี่ยมันค่อนข้างกว้างนะคะ จะเห็นว่าเช่น หนึ่ง เอ เนี่ยจะเห็นว่าคนที่ on วี เอ ECMO นะคะ กับคนที่ on inotrope เฉยๆเนี่ยอยู่ลำดับขั้นเดียวกัน ก็ดูเหมือนอาจจะไม่ค่อยเท่าเทียมกันจริงหรือเปล่านะคะ ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาก็เลยแบ่ง tier ให้เยอะมากขึ้น เพื่อที่จะ stratify คนไข้ความหนักเบาเนี่ยให้ให้ stratify ได้มากขึ้นนะคะ ก็จะเห็นว่าณปัจจุบันอันนี้คือล่าสุดนะคะ ก็คือแบ่งเป็นทั้งหมด หก หก status นะคะ ก็คือหนึ่งเนี่ยก็คือคนไข้ที่หนักมาก ก็คือคนที่ on วี เอ ECMO หรือว่าคนที่เป็น BiVAD นะคะ ซึ่งจะเห็นว่า status เนี้ยเขาก็มีจำกัดระยะเวลา เช่น ถ้าหนักมากเขาก็ต้องต้องต้องหนักมากอ่ะ เพราะฉะนั้นอยู่ใน status เนี้ยเจ็ดวัน ถ้าเกินเจ็ดวันไปแล้ว ยังยังคงมีชีวิตอยู่เลี้ยงอยู่รอดอยู่ได้เนี่ย ก็แปลว่าหนักไม่มากจริงหนักหนักไม่ไม่มากและก็จะต้องโดนถอยลงมานะคะ แล้วก็สอง สาม สี่ก็ไล่ลงไปนะคะสองก็เป็นพวกที่balloon pump อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พวกเอ่อ แอล แวด ที่ที่ยังกลับบ้านไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็inotrope ก็ค่อยมาอยู่status สามนะคะ แล้วก็สี่ก็เป็นอ่าพวกอ่า restrictive pump party หรือ retransplant นะคะห้าก็เป็น multi organ แล้วก็หกก็เป็นอื่นๆนะคะ จะเห็นว่ามันมีการแบ่ง stratify ถี่มากขึ้นเพื่อลำดับความเสี่ยงลำดับความหนักของคนไข้นะคะ ทีนี้นอกจากจะแบ่งตามลำดับความหนักของคนไข้แล้วเนี่ยเขาก็มีการทำมาเป็นสกอร์ด้วยนะคะ ก็คือแบ่ง มีการจัดลำดับสกอร์ของคนไข้แต่ละคนในแต่ละ donor ที่เข้ามานะคะ แล้วค่อยเรียงลงไปว่าสรุปแล้วคนไหนสกอร์มากที่สุดนะคะ ซึ่ง medical urgency ก็คือลำดับ tier เมื่อกี้นะคะ ก็เป็นหนึ่งในสกอร์ที่เหลือก็จะดูอีกหลายอย่างก็คือเช่นดู predict เรื่องของ transplant survival ว่า transplant survival เนี่ยแนวโน้มเป็นยังไงนะคะสามก็คือ waiting time patient access waiting time คนไข้รอมานานหรือรอไม่นานยังไงบ้างนะคะ biology เช่นกรุ๊ปเลือด พี อาร์ เอ immunology เขาเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ placement efficiency เช่นระยะทางนะคะและในอเมริกาเนี่ยก็จะมีการจัดลำดับของคนไข้แบ่งตามความหนัก แล้วก็ใส่สกอร์ในแต่ละทุกๆ donor แล้วก็จะเรียงลำดับตามลำดับของคนไข้เป็นหลักนะคะ ก็คือสมมติมี donor มาหนึ่งคน ก็จะเรียงลำดับและคนไข้ที่รอรับบริจาคใครลำดับหนึ่งถึงสิบไล่มานะคะ แล้วแต่ละสถาบันก็ดูว่าคนไข้ตัวเองอยู่ลำดับที่เท่าไหร่บ้าง จะรับหรือไม่รับอวัยวะนะคะ ทีนี้พอจากที่บอกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนที่อเมริกาเปลี่ยนจาก สองพันหนึ่ง ปี เก้าสิบเก้า ไปปี สองพันสิบแปด ใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามีการแบ่งลำดับ tier เยอะขึ้น ก็มีความเปลี่ยนแปลงของการรอของคนไข้ เช่น เราจะเห็นว่า balloon pump ดูอยู่ค่อนข้างสูง ECMO อยู่ค่อนข้างสูง นั้นก็เห็นว่ามีอัตราของอุบัติการณ์ของการรออวัยวะโดยการใส่ ECMO หรือใส่ balloon pump เนี่ยเพิ่มมากขึ้น แล้วก็พบว่ามีการใส่ แอล วี เอ ดี แล้วก็ bridge to transplant เนี่ยน้อยลง มันเป็นเหมือนการพยายามให้คนไข้ตัวเองเนี่ยเลื่อนลำดับขึ้นไปอยู่ลำดับที่สูงที่สุดนะคะอ่ะทีนี้มาดูของประเทศไทยบ้างนะคะ ประเทศไทยเนี่ยถ้าเมื่อกี้จำได้อเมริกาเรียก ยู นอส นะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รับบริจาคอวัยวะนะคะ ซึ่งขึ้นกับสภากาชาดไทย ไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะคะ เป็นสภากาชาดไทยนะคะ แล้วก็มีสมาชิกนะคะที่อยู่ในศูนย์รับบริจาคเนี่ยก็คือต้องเป็นโรงพยาบาลที่ที่เหมือนเหมือนลงทะเบียนนะคะ แล้วก็ศูนย์รับบริจาคเนี่ยก็จะ allocate อวัยวะให้ตามโรงพยาบาลที่เป็นสมาชิกนะคะ ก็คือโรงพยาบาลที่ทำ transplant ว่ามีอยู่เจ็ดโรงพยาบาลณปัจจุบันนะคะ ตามรายการด้านล่างอ่าระเบียบณปัจจุบันนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการ allocate เนี่ยจะเห็นว่าเก่านะคะก็เป็นตั้งห้านะคะ อันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะ ว่าณปัจจุบันเนี่ยเรา allocate อวัยวะยังไงนะคะ ก็คือการรอรับอวัยวะของผู้ป่วยนะคะ ก็คือผู้รอรับอวัยวะก็ต้องอยู่ในการดูแลของโรงพยาบาลสมาชิกนะคะ คือโรงพยาบาลที่จะทำ transplant แล้วก็ list ได้เพียงแห่งเดียวนะคะ จะไป list สองโรงพยาบาลไม่ได้นะคะ แล้วก็ทางโรงพยาบาลเนี่ยต้องรายงานสถานะของผู้ที่รอรับเนี่ยทุกๆสองเดือนให้กับศูนย์บริจาคอวัยวะนะคะ อันนี้พูดไปแล้วนะคะขอผ่านไป อันนี้ขอดูนิดนึงนะคะว่า average waiting time นะคะของประเทศไทยนะคะ อันนี้ไล่ตามปีลงมานะคะ โดยเฉลี่ยจะเห็นว่าอยู่ประมาณล่าสุดเนี่ยอยู่ประมาณสักสามเดือนนะคะ โดยที่จริงๆมันค่อนข้าง vary มากนะคะ ต่ำสุดก็คือ หนึ่งถึงสอง วัน จนไปนานที่สุดเนี่ยเป็นหลักปีนะคะ หกปีก็มีนะคะ แต่ว่าโดยเฉลี่ยนะปัจจุบันจะบอกคนไข้ที่ประมาณ เก้าสิบ วันนะคะ ทีนี้สถานะนะคะ อันนี้ก็คือเป็น tier ถ้าจำได้เมื่อกี้ของ UNOS มีทั้งหมด หก ใช่ไหมคะ ของประเทศไทยจริงๆ อันนี้เหมือนจะจะสี่นะคะ จริงๆไม่ใช่มีแค่สองนะคะ ก็คือ active แล้วก็ urgent นะคะ ที่เหลือก็คือเป็นฝั่งไม่พร้อม ก็คืออาจจะ list ไปแล้วติดเชื้ออยู่ เริ่มมีไตรุนแรงเริ่มมีไตพังก็ให้พักไว้ก่อนนะคะ หรือเป็นสภาวะถอนตัวก็คือถึงแก่กรรมไปหรือว่าได้รับอวัยวะอะไรไปแล้ว อันนี้ก็คือ delist ไปนะคะสรุปณปัจจุบันเนี่ยเรามีแค่สอง tier นี่เองนะคะ คือหนึ่งก็คือผู้ที่รอรับการปลูกถ่ายทั่วไปนะคะ ก็คือ status active อีกอันหนึ่งก็เป็น urgent นะคะ ก็คือ มีเขียนแค่นี้เลยนะคะ ก็คือเขียนว่าผู้รอรับบริจาคอวัยวะนะคะ ที่โรงพยาบาลสมาชิกแจ้งว่าจำเป็นต้องได้รับการปลูกถ่ายอวัยวะโดยรีบด่วนนะคะ ซึ่งอยู่ในเครื่องช่วยชีวิต เช่น เครื่องช่วยหายใจหรือ balloon pump สมัยนั้นก็ยังไม่ได้พูดถึง ECMO เลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ซึ่งอาจจะถึงแก่กรรมภายในเวลา สองถึงสาม วัน ซึ่งเมื่อครบกำหนดผู้ป่วยที่อยู่ในสถานะนี้จะถูกจัดอยู่ในสถานะไม่พร้อม นอกจากแพทย์ยืนยันว่าผู้ป่วยยังมี ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเอ่อ ของไทยเนี่ยยังมี active หรือ list เป็น urgent นะคะ ทีนี้มาดูเกณฑ์การจัดสรรนะคะ เมื่อกี้เรา list ไปแล้วนะคะว่าอยู่ใน status ไหน ทีนี้ถ้ามี donor มานะคะ donor จะถูกจัดสรรไปให้กับผู้ป่วยได้ยังไงนะคะ เกณฑ์การจัดสรรก็ตามนี้นะคะ ก็คือถ้าผู้รับบริจาคอวัยวะเนี่ยอยู่ในจะถูก allocate ไปของโรงพยาบาลนั้นก่อนนะคะ ให้เป็นคนเลือกก่อน ถ้าไม่รับก็ค่อยไปจัดสรรตามระบบปกตินะคะ แต่ถ้าอวัยวะนั้นก็คือ donor เนี่ยไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลสมาชิกนะคะ ก็จะถูกจัดสรรตามนี้นะคะ ก็คือหนึ่งก็คือไปให้คนที่มี status urgent ก่อนนะคะสองก็คือไปไล่เรียงตามสถาบันนะคะ ว่าสถาบัน นั้นๆ รับอวัยวะหรือเปล่านะคะ จะเห็นว่าเป็นการไล่ตามสถาบันไม่ได้ไล่ตามผู้ป่วยนะคะ แล้วก็โน้ตนิดนึงก็คือจัดสรรให้กับ recipient ที่มีกรุ๊ปเลือดตรงกันก่อนนะคะ ก็คือ O ให้ O ได้มีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าทำถ้ารับอวัยวะไปแล้วโรงพยาบาลนั้นๆเนี่ยก็จะโดนลดลำดับลงไปอยู่ที่ ลำดับการจัดสรรขั้นสุดท้ายนะคะมันก็สรุปตามนี้นะคะก็คือเริ่มด้วย urgent นะคะ จัดสรรตามลำดับของคนไข้ แต่ว่าถ้าลงมาเป็น active status เนี่ยจะจัดสรรตามสถาบันนะคะ ปัญหาระบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่าหนึ่งก็คือแน่นอน criteria urgent เนี่ยไม่ไม่ค่อยชัดเจน เพราะมันค่อนข้างนานมาแล้วนะคะ กว้างแล้วก็ไม่ได้ลำดับความหนักของผู้ป่วย ปัจจุบันการ list มันก็เลยเช่นคนไข้ ECMO หรือนอนในโรงพยาบาล drip inotrope เนี่ยยังอยู่เป็นสถานะ urgent ที่เหมือนกันใคร list ก่อนได้ก่อนนะคะ แล้วก็ list urgent ก็ไม่มีกำหนดระยะเวลา list แล้วก็ค้างเลยอยู่ระดับหนึ่งก็อยู่ระดับหนึ่งไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็การจัดลำดับตามสถาบันเนี่ยไม่ใช่ตามผู้ป่วย เป็นการไล่ list ตามสถาบันนะคะไม่ไม่ใช่ list ว่ามีคนไข้คนไหนความหนักเบาเป็นยังไงค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ถ้ามี donor มานะคะ การไล่เรียงก็จะเป็นตามนี้นะคะ การไล่เรียงเขาจะอามี donor มานะคะ แล้วก็การจัดสรร urgent ที่ว่าอ่ะ urgent มีตอนนี้มีทั้งหมด แปด คนก็เรียงมาเลยนะคะ อันนี้ list ก่อนเบอร์หนึ่ง list ก่อนไล่เรียงลงมา first come first serve เอ่อใครใครรับอวัยวะก็รับได้ก่อนนะคะสเบอร์หนึ่งรับก็รับเลยนะคะ ถ้าไม่รับก็ลงมาที่เบอร์สองนะคะ พอ urgent หมดก็จะลงมาที่คิวปกติคิวปกติเนี่ยกลายเป็นคิวโรงพยาบาลและก็จะถามบำรุงราษฎร์รับไหมนะคะราชวิถีรับไหมนะคะ ถ้ารับเดี๋ยวไปต่อนะคะงั้นก็จะค่อยๆไล่ลงมาอย่างเงี้ยค่ะ ว่าอ่ะธรรมศาสตร์ไม่เอาลงมาเต๊ดเต๊ดอ่ะคิวถึงจุฬาจุฬารับไหมอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้อันนี้ภาพเดียวกับอาจารย์จีนเมื่อกี้นะคะทำสไลด์น่าจะวันเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อลำดับพอหลุด urgent ลงมาเป็น status active เนี่ยอวัยวะเนี่ยก็จะถูกจะเรียกว่าถูก allocate ไปให้สถาบันนั้นๆเลยแหละ ขึ้นกับว่าสถาบันนั้นๆน่ะรับหัวใจไหม และสถาบันนั้นๆ เป็นผู้เลือกที่จะบอกว่าจะให้ผู้บริจาคท่านใดนะคะ โดยที่ถ้าอย่างจุฬานะคะ เราก็จะพิจารณาหลายหลายอย่างนะคะ เช่น blood group นะคะ แล้วก็ size matching immunology แล้วก็ความหนักเบา แล้วก็ระยะเวลาที่รอคอยมา ว่าจะ allocate ไปให้กับผู้ผู้ป่วยที่รอ list อยู่ท่านไหนนะคะนั้นก็น่าจะประมาณนี้นะคะจะเลยเวลามาสักระยะหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปานีครับครับ ก็เราได้เห็นแล้วนะครับว่ากระบวนการการ list ต่างๆเป็นยังไงนะครับ ก็อาจจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงพัฒนากันต่อไปนะฮะจะเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะว่าเราจะมาเล่นเขาเรียก play God ไม่ว่าจะตัดสินให้ใครอยู่ใครรอดเนี่ยนะฮะความยุติธรรมหรือเรื่องจริยธรรมต่างๆ ก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะนะครับปรัชญาต่างๆนะนอกจากเรื่องเหตุผลทางการแพทย์แล้วคงจะจำเป็นจะต้องมีความยุติธรรมเกิดขึ้นเนาะโอเคครับ ก็มีใครมีคำถามไหมครับ กับอาจารย์ทั้งสามท่านครับ พวกเรามีใครจะถามไหมฮะในห้อง อาจารย์อูมีอะไรอยากจะถามไหมครับ
แต่ต้อง
เชิญอาจารย์ออมอาจารย์ออมครับ
ค่ะก็คือ
อาจารย์ออมถามอาจารย์ออม
พวกพี่ <laughs> ถามถามคืออย่างนี้ค่ะอาจารย์เขาบอกว่ามันมันไม่ match size มันไม่ได้หรือว่ามันยังไงไหมคะอาจารย์
น่าเดี๋ยวให้อาจารย์ท่านอื่นช่วยช่วยตอบนะคะ แต่ว่าเออคิดว่ามีหลายปัจจัยค่ะ ก็คือหนึ่งก็คือบางบางครั้งเป็นเรื่องของ donor management เรื่องที่หนึ่งด้วยนะคะ ก็คือบางครั้งมี donor แต่ donor นั้นอาจจะเรียกว่ามีเอ่อเรียกว่านะ suboptimal เล็กๆอ่ะเช่นมี high inotrope อยู่อ่ะบางบางครั้งเราก็ต้องปฏิเสธด้วยด้วยเหตุผลนี้ high inotrope หรือว่าเอ่ออายุมากเกินไปมี risk factor อื่นๆนะคะ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเป็นเรื่องของการ matching ด้วยค่ะ ก็คือ matching บางที size ทีกรุ๊ปไม่ตรงนะคะ หรือว่าสุดท้ายก็จะมีเรื่องเอ่อเมื่อกี้ถ้าอาจารย์จำจำตารางเอ่อ